สวัสดีครับ คลิปนี้ขอนำพาทุกท่าน มาติดตามเรื่องราวความเป็นมาของชีวิตความรักของคนสองคนที่กลายเป็นเรื่องเล่าในตำนานเป็นอมตะนิรันดร์กาลจนถึงทุกวันนี้ ตำนานเจ้าพ่อแสน และเจ้าแม่เขาสามมุข เขาสามมุข หรือชื่อเดิมเรียกว่าสามมุข อยู่ติดกับชายหาดบางแสน บนเขาสามมุขมีศาลเจ้าแม่เขาสามมุขเป็นที่เคารพสักการะของประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณนี้และประชาชนทั่วไป ส่วนชื่อนั้นสันนิษฐานว่ามาจากสาเหตุสองประการ ประการที่หนึ่ง มาจากลักษณะของภูเขาที่มีแหลมยื่นออกไปในทะเลมองแต่ไกลก็เป็นรูปสามเหลี่ยมจึงได้ชื่อว่าเขาสามมุข ประการที่สอง มาจากตำนานที่เล่าต่อๆกันมา ว่าในอดีตทะเลบางแสนและเขาสามมุขนั้นยังไม่มีชื่อปรากฏ มีเพียงแต่ตำบลอ่างหินซึ่งปัจจุบันก็คือตำบลอ่างศิลา มีเจ้าของโป๊ะหรือที่ชาวบ้านรู้จักกันในนามนายบ้านก็คือกำนันบ่าย กำนันบ่ายมีลูกชายที่ชื่อว่าแสน และห่างออกไปจากตำบลอ่างหิน ยายและหลานสาวอาศัยอยู่ด้วยกันคู่หนึ่ง หลานสาวมีชื่อว่ามุกอาศัยอยู่ที่เมืองบางปลาสร้อย เมื่อบิดามารดาเสียชีวิตลง มุกก็ได้อาศัยอยู่กับยายจนกระทั่งโต สาวมุกมักจะชอบมานั่งเล่น ดูหนุ่มสาวรวมทั้งเด็กที่มาเล่นว่าวอยู่ริมเชิงเขาเป็นประจำ และเธอก็มีเพื่อนที่คอยหยอกล้อเล่นก็คือลิงป่าที่ลงมาจากเขานั้น ขณะที่มุกกำลังนั่งเล่นอยู่นั้น ก็มีว่าวตัวหนึ่งขาดลอยลงมาตกอยู่ตรงหน้า เธอจึงเก็บว่าวตัวนั้นเอาไว้ ในขณะที่แสนได้วิ่งตามว่าวที่ขาดลอยมา จึงทำให้แสนกับมุกได้รู้จักกัน และแสนก็ได้มอบว่าวตัวนั้นไว้ให้กับมุกเป็นที่ระลึก หลังจากนั้นทั้งสองคนก็ได้พบกันเรื่อยมา จนเกิดเป็นความรักขึ้น และได้สาบานต่อหน้าขุนเขาแห่งนี้ว่า ทั้งสองจะครองรักกันชั่วนิจนิรันดร หากใครผิดคำสาบานนี้จะต้องมากระโดดหน้าผาแห่งนี้ตายตามกัน ทั้งนี้แสนได้มอบแหวนวงหนึ่งให้กับมุกเพื่อเป็นตัวแทนแห่งความรัก เมื่อในบ้านก็คือกำนันบ่าย ทราบเรื่องความรักของหนุ่มสาวทั้งสองก็เกิดความไม่พอใจ อีกทั้งแสนยังได้ขอร้องให้ผู้เป็นพ่อนั้นไปสู่ขอหญิงสาวที่ตัวเองรัก ยิ่งทำให้กำนันบ่ายไม่พอใจมากขึ้น จึงได้กักบริเวณแสนไม่ให้ออกไปไหน ทำให้สองคนนั้นไม่ได้พบกัน ในที่สุดกำนันบ่ายก็ไปสู่ขอลูกสาวคนทำโป๊ะให้กับแสนและได้กำหนดพิธีแต่งงานขึ้น ข่าวนี้ได้แพร่สะพัดไปถึงหูของมุก กระทั่งวันแต่งงานของแสนมาถึง เมื่อแขกเริ่มทยอยกันเข้ามารดน้ำสังอวยพรให้แก่คู่บ่าวสาว แสนได้ก้มหน้านิ่ง กระทั่งมีน้ำสังที่หลั่งรดลงมาพร้อมแหวนที่แสนนั้นจำได้เป็นอย่างดี ว่าแหวนวงนี้เป็นของมุก เมื่อแสนเงยหน้าขึ้นมาก็เห็นมุกนั้นวิ่งออกไปแล้ว ทั้งนี้แสนได้นึกถึงคำสาบานที่เคยให้แก่กันไว้ จึงได้รีบวิ่งขึ้นไปที่เชิงเขาแต่ก็ปรากฏว่า มุกได้ขึ้นไปบนหน้าผา และได้กระโดดลงจากหน้าผาเสียแล้ว เมื่อแสนเห็นเช่นนั้น ก็ตัดสินใจกระโดดหน้าผาตามคนรักลงไป ชาวบ้านต่างพากันเศร้าสลดใจเป็นยิ่งนัก ต่างก็สาปแช่งกำนันบ่ายผู้เป็นพ่อต่างๆนานา กำนันบ่ายรู้สึกเสียใจเป็นอย่างยิ่ง จึงได้นำถ้วยชามและสิ่งของต่างๆมาไว้ในถ้ำตรงหน้าผาแห่งนี้เพื่อระลึกถึงความรักของทั้งสองคน ต่อมาชาวบ้านจึงตั้งชื่อภูเขาลูกนี้ว่า เขาสามมุข ส่วนชายหาดที่ติดกันให้ชื่อว่า หาดบางแสนเพื่อเป็นอุทาหรณ์แห่งความรักของสาวสามมุขและหนุ่มแสน จวบจนถึงปัจจุบันนี้ ชาวบ้านเล่าว่า ตอนกลางคืนจะเห็นร่างของหญิงสาวนั้นยืนอยู่ตรงหน้าผานั้น จึงได้ช่วยกันสร้างศาลนี้ขึ้นเพื่อเป็นที่สิงสถิตและเป็นที่เคารพสักการะแก่ชาวบ้านและชาวประมง เมื่อเวลาจะออกทะเลไปหาปลาชาวประมงก็มักจะจุดประทัดบนบาน ขอให้ไม่มีลมพายุ และแคล้วคลาดปลอดภัย และได้ปลากลับมาเต็มลำเรือแต่ถ้าเจอลมพายุกลางทะเลก็จะจุดธูปบนบานเจ้าแม่เขาสามมุขให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตราย ซึ่งก็สำเร็จผลเรื่อยมา จากข้อมูลการสัมภาษณ์นายประเสริฐนาคสุวรรณซึ่งเป็นประธานชุมชนเขาสามมุขได้เล่าให้ฟังว่า ในอดีตการที่ยาวนานกว่าหนึ่งร้อยปี สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย ที่ได้กล่าวขานกันมาว่าในอดีตนั้นทะเลชายหาดบางแสนและเขาสามมุขไม่เหมือนสภาพดังปัจจุบันนี้ แต่ก่อนไม่มีบ้านเรือนมากมายไม่มีถนนหนทางสะดวกสบายอย่างนี้ ส่วนชื่อบางแสนและเขาสามมุขก็ยังไม่ปรากฏ ส่วนใหญ่ชาวบ้านพื้นเพนั้นจะเรียกกันว่าบางอ่างหินหรือตำบลอ่างศิลาในปัจจุบันนี้ เหมือนกับชื่อบางแสนเช่นกันที่ชาวบ้านในยุคนั้นประสบพบปัญหาชีวิตรักของหนุ่มสาวคู่หนึ่งที่อยู่ต่างพื้นที่และถูกกีดกันโดยผู้เป็นพ่อของชายหนุ่ม จึงทำให้ทั้งสองต้องมาลงเอยด้วยการกระโดดหน้าผาฆ่าตัวตายตามที่ได้สาบานไว้ต่อกันที่หน้าผาขุนเขาแห่งนี้ หลังจากที่ทุกสิ่งทุกอย่างจบลง กำนันบ่ายได้ถูกชาวบ้านต่อว่า ด้วยความเสียใจและรู้สึกสำนึกผิดต่อบุคคลที่ตนรักยิ่ง จึงได้นำเครื่องถ้วยชามต่างๆมาไว้ในถ้ำบริเวณเชิงเขา เพื่อเป็นการระลึกถึงความรักของทั้งคู่ ต่อมาชาวบ้านจึงตั้งชื่อว่าบางแสน หรือตำบลแสนสุข นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา จากนั้นเมื่อเรื่องราวความรักอันยิ่งใหญ่ของเจ้าแม่สามมุขได้แพร่กระจายออกไป ก็มักมีคู่รักชายหญิง มาอธิษฐานขอความรักของตนสมหวัง โดยเขียนชื่อของตนและคนรักไว้บนว่าว แล้วแขวนไว้ที่บริเวณศาล โดยเชื่อกันว่าเจ้าแม่สามมุขจะดลบันดาลให้ทุกคู่รักสมหวัง และไม่พลัดพรากจากกัน เหมือนดั่งในตำนาน เจ้าแม่สามมุขและหาดบางแสน